สวัสดีครับ เรืองชัยมอเตอร์ เรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ ขณะนี้เวลา เก้า นาฬิกาเก้านาทีนะครับ ตามฤกษ์ของคุณพ่อสำริดนะครับ ล้อหมุนครับ คุณพ่อบอกว่าเป็นฤกษ์ล้อหมุนนะครับ วันนี้นะครับ รับ ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะครับ ไว้ไปดูแลหนึ่งคันนะครับ อ่าครับล้อหมุนแล้วนะครับ เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ เลิกล้อหมุนออกจากร้านนะครับผมขอบคุณคุณพ่อสำริดนะครับ ชาวอำเภอวาปีปทุมนะครับที่นะครับให้ความไว้วางใจนะครับ เรืองชัยแทรกเตอร์ เรืองชัยมอเตอร์ได้ดูแลนะครับ เดี๋ยวไปพบกันที่บ้านของคุณพ่อสำริดนะครับ ในการส่งมอบรถในวันนี้ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เรืองชัยมอเตอร์ เรืองชัยแทรกเตอร์ไว้ด้วยนะครับผมเบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับ เซลต้อมครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับผมยังไงฝากติดตามหรือนะครับท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ นะครับ นิว ฮอลแลนด์ นะครับติดต่อได้นะครับ เราเป็นตัวแทนรถแทรกเตอร์ นิว ฮอลแลนด์ ตั้ง ทั้งสองจังหวัดด้วยกันนะครับผมจังหวัดมหาสารคามและบุรีรัมย์ครับ นี่คือเรืองชัยแทรกเตอร์ เรืองชัยมอเตอร์ครับผม